สวัสดีครับทำกินเองนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนูต้มยำทะเลน้ำใสนะครับเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับอันดับแรกนะครับตั้งหม้อใส่น้ำสะอาดไป600 ml ครับผมตั้งจนเดือดใส่ข่าลงไปนะครับตามด้วยตะไคร้ครับรากผักชีบุบนะครับใบมะกรูดฉีกมะเขือเทศนะครับพริกจินดาโขกนะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะตั้งสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็ใส่เกลือลงไปรอจนเดือดสักพักหนึ่งครับปรุงรสด้วยน้ำปลาผงปรุงรสครับคราวนี้ก็ตั้งเรื่อยๆเลยนะครับจนทุกอย่างมีกลิ่นหอมนะครับใส่กุ้งขาวลงไปนะครับกุ้งขาวเราจะปอกเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเอาไว้นะครับแล้วก็เนื้อปลากระพงสไลด์นะครับเนื้อปลาหมึกครับไม่ต้องคนเลยนะครับตั้งจนเดือดไฟแรงเลยนะครับพอเริ่มเดือดก็ทยอยช้อนฟองออกนะครับเสร็จแล้วใส่ใบกะเพราลงไปได้เลยครับตามด้วยต้นหอมผักชีรอจนต้นหอมผักชีมีกลิ่นหอมสักครู่หนึ่งก่อนนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับเราจะปรุงรสเป็นอันดับสุดท้ายนั่นคือน้ำมะนาวปิดไฟก่อนนะครับแล้วก็เติมน้ำมะนาวจะได้ไม่ติดขมนะครับก็เป็นอันเสร็จครับผมต้มยำทะเลง่ายๆนะครับเพื่อนๆคนไหนอยากทำวิธีทำง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอัตราส่วนขึ้นให้ในวิดีโอแล้วนะครับแล้วเจอกันในเมนูหน้าอยากให้แอดมินทำเมนูอะไรคอมเมนต์พูดคุยบอกกันได้ครับสวัสดีครับ